雨上がりブレイクラウド隙間から青空が手招きしてる。 Alright そろそろ行こうか。誰かが言うロジック信じない。直感は信じていたい。 High time 始まりを探して Fire Ignition。
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับทุกคนก็อยู่กับครูกาย
และนายตำรวจสมายครับ
อุ้ย นี่เราแต่งตำรวจมาเนี่ย เรามาจับใครอ่ะ
ก็มาจับครูกายนั่นแหละครับ
หา เดี๋ยวก่อน มาจับครู ข้อหาอะไร
ข้อหาหน้าตาดีเกินไปครับ
ยินดีให้จับเลยครับ ข้อหานี้ โอเค ผ่าน แต่ว่าน้องสมายครับ น้องสมายแต่งตัวเป็นตำรวจแบบนี้นะครับ ก็เข้าธีมกับที่เราจะรีวิวในวันนี้เลยครับ นั่นก็คือ Dx Drive Driver หรือคุณเบลนั่นเอง อันนี้นะครับจริงๆแล้วก็ก่อนที่จะมารีวิวนี้ก็พยายามไปดูที่เขารีวิวมาก่อนหน้านี้แล้ว เพราะว่าอะไรรู้ไหมลืมลูกเล่นไปหมดแล้ว เพราะว่าเรื่องนี้ก็นานมากแล้ว แล้วก็ไม่ค่อยติดตามตั้งแต่แบบว่าที่มันออกช่วงแรกๆเลย เดี๋ยวก่อนนะ ปกติสคริปต์มันไม่ใช่แบบนี้นี่ ปกติมันจะต้องเป็นแบบนี้ และวันนี้เราก็พบกับครูกาย
และน้องสมายครับ
อะไรทำนองนี้ไหม อ่า แต่ว่าวันนี้เราเปลี่ยนสคริปต์กันเล็กน้อยนะ จะได้ไม่น่าเบื่อตอนอัดคลิปกัน เดี๋ยวเรานะครับ ลองไปดูกันนะครับ ว่าภายในกล่องนี้นะครับ มีอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราไปดูพร้อมๆกันได้เลย เย้ และนี่นะครับก็คือหน้าตาที่แท้จริงนะครับของ Drive Driver นะครับ หรือคุณเบลนั่นเอง คุณเบลแล้วก็นี่ครับ Shift Car Speed นะครับ เป็นตัวแปลงร่างร่างแรกของ Drive เลย แล้วก็จะแปลงร่างโดยใช้อ่าอ่าเบสอันนี้นะครับ ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะ เราเรียกว่าข้อมือแปลงร่างแล้วกันเนาะ <laughs> ทีนี้นะครับ เราก็เหมือนเดิมใส่ถ่านมาแล้ว จริงๆแล้วถ่านอันนี้นี่คือแบบว่าไม่ถอดออกด้วยอ่ะตั้งแต่ซื้อมาเลย ไม่รู้ว่ามันจะแบบว่าอ่อนเข้มหรือยังไงก็ตามแต่ แต่ก็ต้องลองดูก่อนเนาะน้องไมค์
เปิดแล้วไม่ติดปรับ สองพัน นะครับครูกาย เสียเวลาเจ้าหน้าที่
โอ้โห ถ้าไม่ติดปรับสองพันเสี่ยงว่ะ <laughs> เสี่ยงมาก เดี๋ยวเรามาลองแบบว่ากดสวิตช์ก่อนเนาะ อันนี้คือข้อมือนะครับ นี่พอกดสวิตช์ปุ๊บนะมันจะมีไฟแดงขึ้น ปุ๊บ อ่า มันจะมีไฟแดงขึ้นมานะครับ เวลากดปุ่มปุ๊บมันก็จะมีไฟแดงปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมา ทีนี้ครับ ลูกเล่นของอ่า Shift Car คันนี้ก็หมุนได้ปุ๊บ นี่เลย มันจะเป็นรูปของ drive ตรงนี้เลยครับ นี่เดี๋ยวให้ดูปุ๊บ แต่คราวนี้ ลูกเล่นสำคัญสุดนะครับ ก็คือคุณเบล แต่ก่อนที่เราจะเล่นคุณเบลนะครับ ขอมาใส่ข้อมือก่อน ได้แล้ว นี่นี่ได้แล้ว ข้อมือคุณเบล <laughs> เดี๋ยวแล้วนะครับ เรากดสวิตช์เปิดคุณเบลกันดีกว่า หนึ่ง สองสาม Start your engine ก่อนจะแปลงร่างนะครับ เราก็ มาทำการ บิด Shift Car ก่อน ปึ๊บ และจากนั้นนะครับ เราก็ start เอามาใส่ตรงนี้เลย แปลงร่าง อืม ปุ๊บ อันนี้นะครับเป็นการแปลงร่างของ Drive นะครับ Type Speed หรือว่า Type ตั้งต้นของ Drive นั่นเอง อันต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาบิดหนึ่งที่ เสียงก็จะต่างกันแล้วเนาะ สับหนึ่งที่ อืม Speed ลองอันต่อมานะครับ เหมือนเดิมเลย แต่คราวนี้เราจะกลับสองทีนะ นี่ อ่า และครั้งที่สามนะครับ เราจะสับสามที่ อ่า และสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้ท่าไม้ตายกันเลย ปึ๊บ กดหนึ่งที่ ชาร์จ อืม พร้อมแล้วนะ ฟูสโลโต อ่า และนี่นะครับก็เป็น ลูกเล่นทั้งหมดนะครับของ Mask Rider Drive Dx Drive Driver มันมีแถมอะไรไหมอ่ะ ขอลองอีกทีได้ไหม ถ้ามันไม่มี Shift Car แล้วพอกดจะเป็นยังไง กดนะ โอ้ย เป็นหน้าคุณเบลต์ อุ๊ย อีกทีไหม นี่ อ๋อ นี่ไง เป็นหน้าคุณเบลจริงๆด้วย เป็นไงครับสมาย หน้าเอาไปใส่ตอนปราบผู้ร้ายไหม
เจอคนร้ายสมายไม่จับนะครับ สมายไรเดอร์คิกเลย
โอ้โห นี่ก็จะไรเดอร์คิกคนอื่นให้ได้อ่ะ ปรับไม่ต้อง จับไม่ต้อง จะคลิกอย่างเดียวอ่ะ โอเค และนี่นะครับก็คือลูกเล่นทั้งหมดนะครับของ Dx Drive Driver หรือว่าคุณเบลนั่นเอง อ่า ก็หวังว่าทุกคนนะครับ จะสนุกไปพร้อมกับพวกเราสองคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ อ่ะ เอาไปปรับได้เลยลูก วันนี้นะครับพวกเราสองคนนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ
ยอดเยี่ยมมากครับคุณตำรวจ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ คุณตำรวจครับ บ๊ายบาย